สวัสดีพี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับวันนี้นะครับผู้ชมหลายหลายพี่น้องครับงัวกันหลายนะครับขายดีนะครับ บรรยากาศที่ใบก็หนาแน่นคือเก่านะครับ ครับสามคนเขียนใบบ่ทันนะครับ ครับ ได้ขายดีคือเก่านะครับ ราคางัวเดี๋ยวพาไปย่างหลอกนะครับนี่เราไปนั่งนี่แต่ใบซื้อขายนะไปทางใดก็พอใบซื้อขายนะครับ ครับ ไทยเจริญขายดีนะครับ เวียดนามก็ซื้องัวหลายนะครับมื้อนี้นะครับห่างเวียดนาม เขามาพุ่นนะเอารถพ่วงมา สองพ่วงกับสี่รถสิบล้อนะครับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ผู้ชมหลายนะครับพ่อแม่พี่น้องเขาทางไทยเจริญเนี่ยซื้องัวดีๆเด้อนะครับมาซื้องัวซื้อควายดีอย่างเดียวครับซื้อไปเลี้ยงครับ ที่ทางเพิ่นหลายนะครับ นะครับทงไห้ทงหน้าเพิ่นหลายนะมองเลี้ยงกันหลายนะครับ มองล่างมองเลี้ยงมองลามเพิ่นหลายนะครับ ครับ ทางเอ่อ โนนประทายนะครับกุดชุ่มนะครับ โนนประทายกุดชุ่มสีแก้วทางนี้นะครับลงมาหาไทยเจริญนะครับ ครับโซนนี้ขึ้นไปทางอำนาจเจริญนะครับทางปาติวนะครับพื้นที่หลายหลายพี่น้องครับ พื้นที่หลายหม่องเหมาะนะครับเลี้ยงปศุสัตว์นะครับ ครับทงไห้ทงหน้าพื้นที่เพิ่นเลี้ยงดีนะครับหม่องเลี้ยงเพิ่นมีนะครับ ครับ ป่าเพิ่นมาหางัวงามไปเลี้ยงนะครับ ครับหางัวงามไปเลี้ยงนะครับ แม่ลูกซ้อสาม งามเลย สูงร้อยสามห้านะ
แม่น้อยแม่นั่นไปไว้น้ำเขา
ครับ ได้บ่ได้
ตัวนั้นเก่านะพ่อ
ที่ได้กัน เพิ่นสิเอาสองคมนี่
เอาเลยแม่บอกมึงจะขายไงน่ะ ขายแม่ขายไงลูกน่ะ ถามมันมึง โอ้เราถามเลยจะถามเลยเนาะ ไม่ไม่เรามึงนี่
อืม
ไม่ก็
อืม
มันมาคือเถื่อนสองแค่ เอาขึ้นไปแห้งหนักกว่า ขาหนาก็ ตัวเนี้ย
อืม
ไปโน่นเดี๋ยวนี้ละ ขายแม่มันแล้วก็
สิได้กันมั้งครับ อืม
เออก็ซื้อรถขายรถก็พันหมื่นหนึ่งเนี่ย ฝ่ายแม่จะดีเดี๋ยวข่อย ต่างคนต่างมังเนาะ
นะครับ
ซื้อแต่เงินผู้ใดก็ได้ว่า
อ่ะได้กันมั้ง
ไป หายังอยู่ สองพันสองพันสองพัน บ่เพิ่นสิเอาสามร้อยเพราะว่าเพราะว่ารอด มันบ่ยากเด้อขายแม่แล้วตัวมันมันข้าวก็ซอยอยู่นำแม่กับลูกนี่เลยเด่นคนมันซื้อเจ้าเดียวคนนี่แม่นบ่
ครับ
คนซื้อเจ้าเดียวคนนี่
อืมเพิ่นเสียแยกแม่ไปหมื่นหนึ่งแม่นบ่
เฮาซื้อ ซื้อไปใส่คอก
อืมยังบันไดกันนะครับ ขาดกันหลายอยู่นะครับ สูงร้อยสามห้าเพิ่นว่าสิเอาหมื่นหนึ่งนะครับ คนขายอยากได้หมื่นสี่ <laughs> ลูกหมื่นสองนะครับ ลูกหมื่นสองแม่หมื่นสี่ว่าซั่นนะ ครับ โคมนี่เศร้าสามนะครับ
เอ้ย จะไปเตะไปด่าเลยแม่ล่ะ
<laughs> นะเอา ป๋าเพิ่นได้ตัวนั้นสาวน้อยนะ
เอาแม่แม่ นี่แม่ซื้อจักขั้นยินว่าน่ะว่าซื้อห้าพันนี่ซื้อบ่ นั่นบ่เจ้ายังไม่แม่บ่ลูก หกสองหมื่น นี่ไม่ใช่มันมันกว่ากัน
อืมนะครับ แม่แยกลูกท้องว่างนะครับหมื่นสามหมื่นห้าตัวแดงหมื่นห้ามันนะ หมื่นสามนะครับต่อราคากันอยู่นะครับ สาวน้อย หมื่นหมื่น หมื่นสอง สาวน้อย
เอาหมื่นสามเนี่ยหัวหน้าเดี๋ยวนี้
หมื่น หมื่นสามครับ
แม่นครับ
มันอยากหมื่นสาม
แม่นหมื่นสาม
สาวสาวหน่อยนะครับ
เออเขาให้หมื่นสอง
เอ้า ตัวนี้เจ้าบาทหนึ่ง
ตัวนี้หมื่นหกพันหาครับ
หมื่นหกพันห้าร้อย
แยกแม่แยกลูก
แม่แยกลูกท้องนะครับท้องว่างนะครับ
วางวันขั้นนี่แหละ
ตัวตัวพูดแม่น
ตัวนั้นหมื่นหาครับ
หมื่นห้าไปหน่อยครับ
แม่สาวโลนธรรมชาติ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง
ศูนย์สามหกสี่
ศูนย์สามหกสี่นั่นสนใจต้องมาสอบถามสาวหน่อยงามๆนะครับสูงร้อยยี่สิบห้าบวกครับ
อันตัวนั้นแสนเอ็ด
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเหมือน เด็กหน่อยนะครับตัวผู้นะครับร้อยเนื้อ
ตัวผู้
นี่หมื่นพันนะครับ งัวไทยร้อยเนื้อพี่น้องหมื่นพันเนื้อแน่นๆนะไปปัดพูด นะครับเมียดนี่นะครับ นะนะสาวนะครับแดงๆนะครับ
เอาไว้ใครจะสวดจักหน่อยนะ
ดูเบื้อง
จักหน่อยนะใครจะ
แม่เหยียบลูก นะครับ งัวโค้งสาวใหญ่ๆนะครับอ่ะนี่ครับอันนี้ก็เป็นสาวใหญ่นะครับนี่สาวใหญ่นะครับ สาวใหญ่นะครับ เป็นแดง นะครับ นะวันนี้นะครับ ทางโซนเหนือนี่ก็หนาแน่นอยู่นะครับ สาวใหญ่ งัวงามนะครับงัวงามสาวใหญ่นะครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกครับสาวใหญ่นะครับ <laughs> ขวัญจับดีนะครับค่าจะบาทนะครับ
ค่าสามหมื่นสองพันครับ
สามหมื่นสองพันนะครับ
ส่งฮอดประตูคอก คันราคานี่บ่ต่อส่งฮอดหน้าคอก
ครับส่งหัวหน้าของเราสามหมื่นสองนะครับ สาวใหญ่ครับ
ขายขายขายลูกแจ็คพอตร้อยล้านอายุยี่สิบเดือน
นะครับ ลูกสาวแจ็คพอตอายุยี่สิบเดือนนะครับ ครับ สามหมื่นสองสันป่าเป็นความอยากนะครับ นมซีนะครับนมดีนะครับ นะครับ สาวสดๆอยู่นะครับ ยี่สิบยี่สิบเดือนนะครับ นะครับ คุณนะหนังชีดหนังหนาดีนะครับชีดใหญ่หนังหนานะ สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
วันน้ำนมครับวันน้ำนมศูนย์เก้าห้าหนึ่งสี่เจ็ดหกเจ็ดสองเจ็ด
ครับ ศูนย์เก้าห้าหนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด หกเจ็ดสองเจ็ด
หกเจ็ดสองเจ็ดนะครับ พ่อคำป่าติ้วนะครับสน นะอยู่ไกลๆเพิ่นบ่เอาแพงแล้วต่อเบิ่ง เวียดนาม <laughs> สวยมากสวยมาก อ่างเวียดมันซื้อนะครับซื้อถึงว่าเหนือมันนะครับอ่ะนะครับสูงใหญ่ยาวนะครับสูงใหญ่ยาวนะครับ บือเรื่องใหญ่ชีดยาวนะครับนะครับ นะครับ กับพ่อได้เบอร์อยู่นะครับวันนี้นะครับ เพื่อนะครับ นะครับ เอฟ ซี ว่าขอเบอร์มาหลายๆนะครับ <laughs> ครับ บางที่ครับ ใส่ งวดเนื้อใส่นี่ ใส่สามหมื่น
สามหมื่นบาท
สามหมื่นกว่าใส่
ฮะ นี่เลยนี่นั่นบอก
เวียดนามกำลังให้นะครับ
เจ็ดหมื่นกว่าตัวสามหมื่นกว่า
ซื้อรักสามนะครับ สูงร้อยห้าสิบยาวๆนะครับ
ไม่ไม่ตัว
ตัวเดียว
เวียดนามกำลังต่อราคาอยู่ เจ็ดหมื่นกว่าสองตัวนะครับ ครับเวียดให้สามหก ครับ สูงร้อย
สามหมื่นเจ็ด
ห้าสิบครับร้อยสี่สิบห้า